ที่ยี่สิบแปด
พี่น้อง
ตรงกับวันเฉลิมพระชนมพรรษาเหมือนกัน
วันนี้มาพบว่าพ่อกับยายตุ้ยแล้ว โต๊ะกัน
พรรษา
อุโบสถบ้านหนองแซงน้อยพี่น้อง อุโบสถบ้านหนองแซงน้อยเอาพ่อกันว่าบ้านเขามีความพร้อมเพรียงกันดีหลายพี่น้องพี่น้องหลายๆเดี๋ยวใส่เบิ่งพี่น้องเขา
อ่าหรือว่าวันที่สิบสองสิงหา ดอก
เบิ่งได้กินเด้อค่ะโอ้พ่อ
ดีขนาดนี้นะ ฉะนั้นก็นับว่าเป็นนิมิตหมาย
ให้กิน
เป็นมงคลอันสูงส่งว่าเป็นนิมิตหมายเป็นมงคลอันยิ่ง
พ่อไม่อุ่นแล้วก็มาไม่ท้องก็มา เบิ่งแม่บ้านเขาทำนี้ได้อค่ะเนี่ย
แก่
ว้ายแม่ไหลกับมาเด้อค่ะเนี่ย
ปวงชน
ทั้งคุณอ่ะโอ้ผู้สาว
ชาวพุทธว่าแก่พี่น้อง
<laughs> ป่ะ มื่อนี้บุญบ้านเฮาเด้อค่ะเพิ่นลงอุโบสถ
พุทธศาสนิกชนของเรา
บ้านบ้านน้อยทั้งพี่เป็น
พี่น้อง
แม่กิษณาคือแม่หลิงเฮา
ฉะนั้นโอกาสวันนี้วันนี้ก็
เราได้หยังกินมาเบิ่งก่อนเด้อค่ะ
นับว่า
โอ้เราเป็นอาหารประเภททอดเด้อค่ะมันเนี่ย
เป็นนิมิตหมายเป็น
ทอดปลา
น้ำเค็มน้ำเค็ม
มงคลอันสูงสุดยิ่ง
ปลาปลา
สาลาทิพย์
ของปวงชนชาวไทยของเรา
ราดพริก น่าอร่อยมากค่ะ ทั้งนี้จะเป็นสมผัก
เมื่อวานนี้ก็เห็นพี่น้องของเราจิตอาสานั้นไปร่วมกันทำ
ทั้งคนยายหลอด ทั้งคนยายเข็ม
คนละประโยชน์
เออ ผู้ใดแม่สกลด้วยนะแม่สกลกับมา
หรือว่าไปร่วมกันปลูกต้นไม้
ว่าเมียแจ๋วเด้อเมียตู้ประมาณเนาะ
ยายตื้น บ้านใหญ่กับมียายอัน
ที่
เอา
แม่ตะปอกเรามาซอยนะค่ะ
ผู้ชายทำไปอันเขาเช็ด
มาผู้ซอย
เออ
ไปร่วมปลูกต้นไม้
เออ
ที่วัด ป่า ดอนตะเบ็ดของเรา
พี่น้อง แม่กิตนาว่าเดี๋ยวแต่งตัวงามงาม
โอ้ย
ว้าพี่น้อง
หลากหลาย
ทั้งนี้กับแม่
ผัดไทยค่ะ
ทองค่ะผัดไทยค่ะ
ผัดไทยค่ะ จากวิเชียโนโตสวิตนะคะ
โอ้เป็นตาแซ่บเนาะค่ะเนาะ
จ้า
นี่ค่ะว่ะ
จ้า
อันนี้เป็นฝ่ายผลไม้นะคะโอ้ป่ะ
อันนี้จุ่มค้นหวานนะค่ะ
ผู้
ได้ยินบอกจะตัวอวยมาให้ฉันแน่นี่
ผู้จัด โอ้ยเขาบอกเขาดีก่อน ผู้จัดเป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้องมองผู้จัดพี่น้องแต่ละนางโอ้เป็นตาแซ่บไปตัวนี้กับแม่คนนึงเด้อค่ะ
จ้า
ตัวนี้
ใจ
คุณ
ค่ะ
คุณพี่เอาคุณพี่เนาะคุณน้องละไม <laughs> ทั้งคนว้าท่านหวานฉ่ำค่ะ
วันนี้
ท่านี้
ฉ่ำค่ะ
ท่านี้หวานฉ่ำค่ะ
ก็จะร่วม
อันนี้สิงคโปร์ไม่ต้องลุ้นค่ะ
แต่ไม่รู้นะคน
ป้าพี่น้องพี่น้องพี่น้องมาเบิ้ง มาตาแซ่บว้าสาธุสาธุได้บุญหลายๆเด้อเนี่ย ของแม่
ของแม่รุนนี้
อรุณนี่
ทุกคนเออ
เออครับ สาวใดหลังสาวนุโอสาวรวบอนุโมทนา สาธุน้ำค่ะ ด้านนี้เด้อค่ะ ว้าด้านนี้โอ้ยแม่น้อยเด้อเนี่ยแม่
อันนี้ผัก อันทั้งนั้นหวานฉ่ำอันนี้ก็ผักฉ่ำเด้อค่ะ
แม่น้อยแม่แพ้ ป้าดงานใดขาดเราบ่ได้ คุณ คุณยายผัด คุณน้องผัดหรือคุณพี่ผัดอยู่ละ ทั้งพี่วิตาหมอนะกินป้าดทั้งพุ่น
เปิดเปิดเบิ่งให้แหน่
ป้าดแกงไก่ ใส่มะแฟงทั้งนี้กะ
เจ๊เจ๊ผักพอแล้วห่อได้ค่ะ
พี่สนิทเขาค่ะพี่สนิทพี่สนิท
ห่อห่อผักก่อนเด้อ
พี่สนิท เขาพูดกับพูด พอดพอดว้ายพอดกับมาค่ะพ่
ย่าน้อยย่าน้อยอยู่หันละ
เออแม่น้อยพ่อเขาพูดกับแม่วาด ได้เกิดแม่มีค่ะ ค่ะ ปาดเบิ่งแนวกินเฮาพี่น้องแต่ละนี่ต้นทั้งนี้เป็นของหวานนะคะน่ะ ว้าวนี่ต้มไก่นะคะ ว้ายแมงวัน เป็นแล้วแซ่บๆค่ะ ด้านนี้สำเร็จมาเรียบร้อยแล้วค่ะด้านนี้เฮ็ดเต้าหุ่นแม่ครัวเฮาหลายๆคนร่วมด้วยช่วยกันค่ะมื้อนี้บุญบ้านเฮา มาหลายๆคน ค่ะ คุณยายตุ๋ยกับมาเพื่อนตุ๋ยกับมาได้ค่ะ ยายเทียมฟังถึงว่ามาแล้วเราก็เลยได้แล้วตรง ทั้งนี้มาหลายๆเออ เอาค่ะเบิ่งค่ะ กองบุญคุ้มประชาไทยมาสัตว์ป้าดตัวนี้ไม่หอดคุ้มไม่หอดซื้อคุ้ม เอาเอาเบิ่งเบิ่งคุ้มเนี่ยอันนี้คุ้มเด็ดเลยค่ะเนี่ย
กอง
กองบุญโน้นสง่ามาสัตว์ค่ะ โอ้กองบุญสง่า ด้านนี้กองบุญด้านใดค่ะเนี่ยกองบุญคุ้มตะวันสีทองมาสัตว์โอ้ยขอลืมเบิ่งไหมเนาะ ด้านนี้ค่ะ กองบุญ คุ้มพลังใหม่ สิบเจ็ด
อันนี้หัวเนี่ย
กองบุญ พลังบุรพาว่าสัตว์ว่าเอ้าคุ้มข่อยอยู่ไสเหรอฮะ นี่เด้คุ้มไปยายตูไหม คุ้มเถอะคุ้มสบายก็มูน่ะคุ้มนี่ มักมวน กองบุญคุ้มเนินสำรานค่ะ ซื้อมาคือหมูคุ้มมักมวนคุ้มเนี่ย <laughs> แต่ว่าสัวกองบุญคุ้มนี่ เออคุ้ม ประชาสามัคคีว่าสัตว์เพิ่นว่า กองบุญนี่เด้อค่ะ กองบุญพลังพัฒนา ว้ายเขาจะไปกองบุญเลย กองบุญสาแก้วแล้วค่ะ ร่วมด้วยช่วยกัน อ้าว แล้วแล้วค่ะเริ่มที่นี่ กระต้มแล้วค่ะ
หาโอกาสนี้พระนะคุณโยม
ว้าวมาทางนี้แล้วค่ะ
ว่าไล่ขึ้นไปฮอดเทิงเทิงกว่านะอยู่นะกินเพิ่น
หลวงพ่อเสียนั่น
ส่งไปแล้ว
ไปได้ซิมได้ซิมมาหรือ
ไล่ฮอดหลวงพ่อ สวัยกว่า
ฮอดจังหวะซิมมาหรือ
อืม
แม่จ๋าเรา
อ่า
พระอาจารย์ปีลูก
โอ้ยค่ะพี่น้องเขามือนี้มาทั่วหน้าทั่วตากันพี่น้องโอ้ยบ่พี่น้อง มาทั่วหน้าทั่วตาอีหลีพี่น้อง โอ้ยข่อยสอนตั้งเป็นกะละมังบ่ใหญ่พี่น้องบ่ธรรมดาเด้พี่น้องข่อย กะละมังบ่ใหญ่
พระอาจารย์ปีลูก